เอาราคาอันไหนก่อนราคาก่อนแปรรูปแล้วหรือแปรรูปแล้ว
ก่อนแปลสภาพสิ
อ่ะ
ก่อนแปรสภาพเสื้อยืด1ตัว
ค่ะ
20 บาท
ฮะ
อะไรนะ
20 บาท
20 ซื้อต่อมาหรือเปล่าเนี่ย
20 บาท
20 บาท มือสอง
อุ้ยสวยมาก
20 บาทซื้อน้ำกินขวดเดียวก็หมดแล้ว
แต่สภาพยังโอเคอยู่เลย
โอ้นั่นสิ
20 บาท
<laughs> ทำได้ด้วยเหรอสมัยนี้สุดยอด
ทำได้สิ ถ้าคนเราเนี่ยรู้จักแบบ decorate เอาเอง หรือว่าคิดแบบสร้างสรรค์เอาเองเนี่ยเราสามารถที่จะแบบได้เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แฟชั่นต่างๆ ของสมัยนี้
ถูก
ไม่ว่าจะเป็น Vivienne Westwood ใช่ไหม
อืม
หรือว่าจะเป็น John Galliano เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
แบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ทุกคนแบบเริ่มนิยมฮิตอย่างนี้แล้ว คือการใช้เนี่ย handmade
ทำเอง
เป็นงาน handmade ทำเองและอีกอย่างมี1ชิ้นในโลกด้วยท่านผู้
โอ้โห
อ
ชม
พูดง่ายๆว่าเก๋มากๆเลยนะ
ืม
ใช
สำหรับใครที่อ่ ยากได้แฟชั่นแบบที่สามารถตามเทรนด์ได้ที่สำคัญ save เงินหนึ่งเดียวพูดง่ายๆว่าใส่แล้วอุ๊ยบางคนเคยเป็นไหมแบบว่าใส่ชุดนี้อุ๊ยเต็มมั่นใจมากแต่พอไปเจออีกคนเดินมาโอ้โหแบบถอดแบบมาจากเราเลยอะ
ใช่ไหม ใช่
เออ
เสื้อ
เดี๋ยว
นั่นสิ
ก๊อปปี้กันเห็นๆน่ะ
นี้เสื้อผ้าซ้ำแต่อันนี้เสื้อผ้านี้โตรับรองเลยว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนท่านผู้ชม
ไม่ซ้ำอย่างแน่นอน
นี่เราจะแปลงโฉมให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
มีอย่าง
เขายืนแข็งเอ้ยยืนหล่อมานานแล้วนะ
เขายืนหล่อมานานแล้วว่า
อ๋อ
ตอนนี้โต๊ดมีนี่เดี๋ยวก่อน อันนี้โต๊ดเก็บก่อน
อ่ะโอเค
นะ
เรื่องแปลงโฉมพี่ต้อม จากหนุ่มออฟฟิศธรรมดาของเราเนี่ย
พี่ต้อมสุดหล่อของเรา
เราจะเปลี่ยนเขายังไง
ในกรณีที่เขาจำเป็นแบบว่ามี something แบบต้องไปนู่นไปนี่กับ่เพื่อนใช่ไหมจ๊ะ
ใช
ขอ move นิดนึงนะ
ใช่
ขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึง
คะเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามนะจ๊ะ
อ่า
มา
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะก่อนอื่นจะต้องทำอะไรกันบ้างกับชายหนุ่มคนนี้ซึ่งบอกเลยว่าชุดนี้คือชุดยูนิฟอร์มของพี่ๆนะหนุ่มๆออฟฟิศทุกคนนะในช่วงของการทำงานเร่งรีบนะจ๊ะเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าคุณในเมื่อบอกว่ามีปุ๊บโทรมาฮัลโหลที่รักหรือว่าเอ้ยอยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย
หนุ่มออฟฟิศทุกคน ใช่ไหม ไป
อ่า
เจอกันหน่อยสิ
ปาร์ตี้กันหรือเปล่า
อ่า
อะไรอย่างงี้
ไป hang out กันดีกว่าคืนนี้ แต่ว่าพี่ต้อมของเราเนี่ย
ใช่
ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย
ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วย
ใช่ไหมสมมติเราไม่เอาเสื้อผ้ามา
ไม่ได้เอามาเลยชุดเดียว
อ้าวทำไงล่ะ
อันดับแรก
ทำอย่างไรดี
เนคไทที่ว่าครับ เราจะปลดออก
อ้าวพี่เห็นแล้วอยากถอดแล้วนะน่ะอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ตาโตนะโตต้อง
อันนั้นเป็นไงล่ะของ
ถอดออกพี่ต้อม
ฉันไม่ชอบถอดข้างบนฉันชอบถอดข้างล่าง
โต๊ด ถอดข้างล่าง
เน่ เราถอดของพี่ต้อมออก
ถอดของพี่ต้อมออก
หนึ่งชิ้น
ว้าย
หนึ่งชิ้นต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นเลย
คือ เนคไทของเราเหลืออยู่อีกกี่ชิ้นบนตัวพี่ต้อมวันนี้เราจะมาถอดกัน
<laughs> อ่า
ฉันขอถอดชิ้นสุดท้ายได้ปะ
ดูว่าวิวเนาะท่านผู้ชม
เอ๊จะดีเหรอ
แต่แต่
ต่อไป เสื้อดูโอ้โหแน่นไป
ฟิตไปไหม
มีฟ้าแลบไหม
แน่นไปแน่นไป
ฟิตไปเนาะ
อ่ะชอบจัง
ฟิตไปฟิตไปฟิตไป
เออฟิตมากฟิตจริงเหรอ
มีฟ้าแลบไหมมีฟ้าแลบไหม
ฟิตไป พอแล้วครับ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าครับ
ฟ้าผ่าลงหัวอีนี่เลยเอาไม่ใช่ค่ะล้อเล่นเลย
ตูมเลยอ่ะ นี่
เกสของเรานะจ๊ะอุ้ยมา
นี่เป็นไงล่ะสุดยอด
โอ้ฟ้าผ่านี่ฟ้าผ่าด้วยปลด
แล้ว
เขาเรียกว่าหล่อฟ้าแลบเลยนะคะเนี่ย
อก โชว์
โอ้โห
ส่วนร่องครับ
โอ้โห
โชว์ขี้กาก
โชว์แผงอก
เมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำมาขี้เกลือขึ้น
แผงอกอันล่ำ
สาหร่ายครับ
เอาสาหร่ายสปายลูริท่าอันนี้
แผงอกอันล่ำ แผงอกอันล่ำล่ำของพี่ต้อม
ต้องบีบไหมครับ
ต้องบีบไหมโอ้ตายแล้ว
ต้องโอ้จะดีเหรอ
เดี๋ยวบีบให้
เสร็จแล้วเสื้อนี่เราอาจจะดึงขึ้นมาอีกหน่อย
ดึงขึ้นช่วยไหม
มันจะขึ้นไหมเนี่ยติดแขนไปหมดแล้ว
ขึ้นมา ติดแขนพี่ต้อม
ล้ำ กล้ามแขนกล้ามเป็นมัดขนาดนี้
มันอาจจะใช่
นี่อยู่ใกล้เขาแล้วพูดติด
โอ้โห
ติดติดขัดๆเลยนะเนี่ย
ติดขาดใช่ไหม
เออ
เจอผู้ชายก็บอกแล้วว่าชอบแบบไหนชอบล่ำ
เสื้อเนี่ยมันอาจจะดู
เออใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
ใช่ไหมส่วนเสื้อพี่ต้อมอาจจะดูแบบโอ้โหมันไอ้นี่ไปอ่ะ
ๆทำไงดี
เรียบร้อยไป
มันเรียบร้อยไปเราจะเอาออกมานิดนึง
อ้าวทำไงล่ะ
ออกมาใช่ไหมอ๋อ
ออกมานิด
พี่
เดี๋ยว
นึง
อยากช่วยเต็มที่โอ้
ช่วยลุง อยากช่วยมากเลยอ่ะ
เอาออกมานิดนึง
ยให้ความสนับสนุน
เราจะเปลี่ยนเข็มขัดให้พี่ต้อมหน่อย
เข็มขัด
ถ้าพี่ต้อมมีเข็มขัดเราก็จะเปลี่ยน
อืม
ขอถอดเข็มขัดได้ปะ
เข็มขัด เข็มขัดมีไหม
ขอถอดเข็มขัดได้ปะ
พี่ต้อมบอกว่าช่วงนี้พี่หวิวมาก
สมมติว่าถ้าเรามีเข็มขัดเราก็จะเปลี่ยนเข็มขัดให้พี่ต้อมแต่ว่าเหมือนเข็มขัดวันนี้เราเตรียมมาหรือเปล่า
โตทำอะไรพี่เนี่ย
เข็มขัดสีขาวเดี๋ยว
อ้าวแล้วไง
เข็มขัดสีขาว
เราหาก่อนนะมีไหมมีไหม
เข็มขัดสีขาว
เข็มขัดใครคาบเข็มขัดไป
ใครเข้าเข็มขัดไป
เอามาคืนเดี๋ยวนี้นะฮะ
นั่นน่ะสิโต๊ะอุตส่าห์เตรียมมา
เข็มขัดสีขาว
ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
อ๋อ
โอเคเรา
สมมติว่าถ้าเรามีเข็มขัดสีขาวเรา
mix ได้
mix and match ได้
ได้จ้ะ ทำอย่างไรทำอย่างไร
เราอาจจะทำ เหยียบเลื่อนมาตอนนี้เทรนกำลังอิน
อ้าวทำเหมือนพีทเลยนั่นไง
ถ้าเหมือนพี่เห็นไหมนี่
ถ่ายมาถ่ายมากล้อง
อ้าวเรามีเข็มขัดสีขาวมาแล้วค่ะเข็มขัดสี
ใช่ไหม
นี่
ขาวมา
เข็มขัดสี
เปรี้ยวๆ
แล้ว
ขาวเรามาแล้ว
ใส่ตรงๆอย่าได้ใส่นะอย่าได้ใส่เลยแบบว่า
นี่
อ้าวมาแล้วเสกได้ของ
ปิงปิงปิ
ปิ๊งปิ๊ง
เป็นไงล่ะ
งเห็นไหมโต๊ะเสกมาได้
โตทำได้ทุกอย่าง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แน่
ฉันถอดได้มาถอดให้ถอดให้ฉันถอดให้
โต๊ะถอดให้อุ้ย ท่านผู้ชมดูพิธีกรรายการนี้
ตายแล้ว เอาฟ้าผ่าผ่าใครไปสักคนได้ไหม
เปล่าไม่ใช่เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดพีทอยากช่วยพีทเป็นคนนิสัยดีมากแบบอยากช่วย
ฟ้าผ่า ผ่าเขา ไม่จริง ไม่จริงอ่ะพี่ต้อมถอดเองอ่ะ
งั้นเอาเขาสองคนออกเดี๋ยวจ้าทำเอง
เรียบร้อยแล้ว
แล้วโต๊ะก็อดถอดจุดๆนี้โต๊ะก็อดถอดของพี่ต้อมไม่เป็นไรโต๊ะไม่ได้ถอด
ฉันไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้
โต๊ะได้ใส่พี่ต้อม
เขาเรียกว่าเป็นการเอาตัวรอดที่เก่งมากเลยพี่ต้อม
โต๊ะได้ใส่พี่ต้อม
อ๋อใส่สอดใส่ใช่ไหมครับ
โต๊ดได้ใส่พี่ต้อมเธอใส่เป็นเหรอเธอใส่เป็นเหรอ
ใส่พี่ต้อมใส่เข็มขัดใส่เข็มขัด ใส่เข็มขัดไงใส่เข็มขัดท่านผู้ชมอย่าคิดมาก
อ๋อ
สอดให้ตรงรูนะครับ
อุ๊ย
อุ้ย
รู้สึกพี่ต้อมจะติดเลทกว่าโต๊ะอีกจุดๆนี้
พี่ต้อมฟิตมากเลยอ่ะทำไมตรงๆหรือเปล่า
อะไรฟีด
เอาไป
ไม่ใช่
นี่เราได้เมื่อเราใส่เข็มขัดขาวไป
ครับผม
ก็จะเปลี่ยนลุคจากหนุ่มออฟฟิศของเราให้ดูเป็น
แล้วอันนี้เอามาจากไหนอะถ้าสมมติเขาไม่ได้เตรียมอะไรมาอ๋อใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กมาใช่ไหม
ใช่อาจจะแบบ
ใช่
อ๋อ
อาจจะเป็นสาย
ยืมเพื่อนก็ได
ผู้ชายคนนี้
้
ขนเข็มขัดมาเยอะเนาะ
เห็นไหม
ถ้าไม่ได้เตรียมมาก็เลื่อนไงเลื่อนให้มาอยู่
จะยืมเพื่อนก็ได้
อ๋อ
ข้าง
นี่เห็นไหม
โหยดูแบบดูเบาขึ้นนะอย่าล้วงเยอะนะ
มันก็จะดูเนี่ยมันก็จะดูเป็น ให้ลุคแบบว่า soft ๆขึ้นเหมาะกับการ
ๆเอ
casual ขึ้น
ที่จะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ
hang out กับเพื่อนต่อระหว่างหลังเลิกงาน
แค่นี้พอไหมถ้าอยากได้ชิลกว่านี้ทำอย่างไร
ชิลกว่านี้
ชิลกว่านี้พับขาได้ไหม
ชิลกว่านี้พับขาได้ซึ่งตอนนี้แฟชั่น
ลองไหม
จริงเหรอ
ของเราใช่ in trend มากคุณจาจ้าคุณ
กางเกงสแล็กพับขานี่เท่มากเลยนะคุณ
กางเกงพับขาพับขาขึ้นมาประมาณ
หรออุ้ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
4-5 นิ้วตอนนี้คุณจะเห็นไหมทั่วสยามเลย
เออ
พี่ต้อม
ผู้ชายเดิน
เออเออ
กี่นิ้วอ่ะ
กันขวักไขว่
เอามันไม่ต้องใส่ใหญ่ๆเหรอ
อ๋อ พี่มี 10 นิ้ว
ก็นี่ใส่ใหญ่ๆของพี่ต้อมได้เลยพับขาขึ้นมา 4-5 นิ้ว
อ๋อของพี่ต้อมนี่เรียกว่าใหญ่แล้วใช่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ได้
ใหญ่
กางเกงกางเกง
พี่ต้อมใหญ่ไหม
พิธีกรหญิงก็ใช่เรื่องนะจ๊ะ
ใหญ่อยู่ครับ
พี่ต้อมใหญ่พี่ต้อมบอกพี่ต้อมใหญ่
พี่ต้อมใหญ่อยู่
อ๋อ
อยู่
โอเคโอเค
อะไรใหญ่
SMS เสียงมาได้เลยนะจ๊ะ ใหญ่หรือเปล่า
ตอนนี้โต๊ะ ใหญ่หรือเปล่าใช่ไหมทีนี้อ่ะโต๊ะจะมีวิธีพับขาให้พี่ต้อมเดี๋ยวก่อนโต๊ะขอพับขาให้พี่ต้อม
ใหญ่หรือเปล่า อ่ะมาเดี๋ยวนี้หลบนิดนึงนะ
อ่ะได้ได้ได้
มาหลบนิดนึงดูการพับขานะสำหรับใครที่แบบอยากได้ลุคที่แบบ casual มากขึ้นแบบว่าหลังจากที่ถอดเนคไทแล้วเปลี่ยนเข็มขัดแล้วดูแบบว่าไม่ใช่ชุดทำงานแล้วนะคุณมันจะดูแบบว่า
เนาะ เพย์บอยมากเออ
ดูคาสโนวาขึ้น ที่สำคัญอยาก chill กว่านั้น สามารถพับขาให้ดูเป็น casual แบบว่าเหมือนเทรนด์ตอนนี้กำลังมาเลยกับใส่กับรองเท้าที่แบบ
เออ เนาะ
ของพ่อหรือเปล่าครับ
ออกแนวแบบรองเท้าผ้าใบสีขาวหรือรองเท้าอะไรสวยๆนะจ๊ะตอนนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยาก
แล้วไปล็อก
chill เข้าไปอีกนะ
นี
ก็จะดูเป็น 5 ส่วนเท่ๆนะคุณ
่ ใช่ไหมเราก็จะดูเป็นแบบว่า casual look มากขึ้นดูเป็นหนุ่มแฟชั่นรองเท้าที่เราอาจจะถอดถุงเท้า
รองเท้านี่โอเคแล้วใช่ไหม โอ
ต้องถอดถุงเท้า
เราอาจจะถอด
้
แต่ตอนนี้คือเราไม่สะดวกเดี๋ยวตายกัน
ถุงเท้า ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวเราจะตายกันก่อนถ้าให้พี่ต้อมถอดถุงเท้าขึ้นมาใช่ไหม
จ้า
อืม
อ่า
อ่ะ โอเคแล้วเนาะอันนี้ก็ซูมให้เห็นไปเลยทั่วเรือนล่างอ่ะ
เดินแบบให้ดูหนึ่งรอบหน่อย
ใช่เน่ให้พี่
มามา
เร็วในแบบของเราในแบบของเราเดินเลยเดินเลยโพสเลยโพสเลยครับ
ต้อมเดินแบบให้ดูก่อน เน่เน่
เจดาดาดา
หล่อขนาดไหนโอ้โห
แช่แช่แช่
ดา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 
แช่แช่ แช่
เด้อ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 
ดาดา เออเออ
แช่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 
โอ้โห
โอ
โอ้
้
พี่ต้อมของเรามีเลื้อยให้ดูด้วย
นั่นสิ
เพื่อนๆอย่าคิดนะ
อ่ะ
เออ
จองแล้ว
พี่ต้อมมีเลื้อยให้ดูด้วยอ่ะ
โอ้โหวันนี้ได้
แรงอ่ะ
ใช่ไหม
แบบหนุ่มเท่ๆแบบเปลี่ยนลุคกระทันหันเลยเนาะ
เนาะ
ใช่ไหม
สุดยอด
สามารถเปลี่ยนได้จากลุคหนุ่มออฟฟิศ
ง่ายมาก
อืม
เป็น casual ยังไม่
ใช่
ใช่
พอยังอะไรอีกจ๊ะ
เหมาะกับการไป hang out กับ
แคชชัว
อ่า
เพื่อนๆ ไป casual look ใช่
casual
สุดยอด
เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมเลยเพียงแค่ปลดออกเท่านั้นเราจะได้
เออ
ลุคใหม่อีกหนึ่งลุคที่จะทำให้พี่ต้อมของเราเนี่ยได้ไป
สุดยอดเลย
hang out กับเพื่อนๆได้ด้วย
อืมวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณกู
โอ้โห
ใช่
รูดีๆด้วยฮะยังไม่มีอีกเหรอ
เดี๋ยวยังไม่พอนอกจากนั้นนะโทษนะเพราะจากนั้นนะยังไม่ได้แค่การเปลี่ยนลุคอย่างเดียวยังรู้ในเรื่องของชีวิตการแต่งเสื้อผ้าที่สำคัญ
อ่ะ
ใช
สามารถแบบว่า adapt เสื้อผ้าเก่าให้เป็นเสื้อผ้าดีๆได้อีกด้วยเพราะงั้นว่างานนี้เจ๋งมากๆเลยจ้ะ
่
อื้อหือ
จ้าจ้าต่อเลย
ใช่เลยจ้าจะบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีกูรูเนี่ยผู้แสนรู้ของเราในเรื่องการแต่งตัว
ถูกต้อง ผู้แสน รู้
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แสนรู้เลยเอ๊ะ
กัดกันเลยไหม
ผู้ช่ำชอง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 
ดูยังไง ช่ำชองเชี่ยวชาญโอเค
โชค
เชี่ยวชาญโชค
โอเค
โชน
โชน
โชค
ในการแต่งตัวอะไรอย่างนี้
โชคโชนเลยเหรอ
อ่า
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคนี่สามารถแต่งแบบโอ้โหดูดีมากก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยคุณโต๊ด
คุณโตแต่ขอเสียงตบมือด้วยครับเย้
อ่า
guest ของเรานั่นเองเซเลบริตี้ประจำวันนี้
ใช่
ใช่
อ่า
และสำหรับช่วงหน้านะสำหรับใครที่สนใจช่วงนี้เราขอบคุณคุณโต๊ะไปแล้วช่วงหน้าของเรายังมีช่วงที่น่าสนใจรออยู่กับช่วงนี้เลยนะ
ไหม
Boost Up นั่นเองนะ Chill Out สำหรับใครที่อยากรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายในออฟฟิศออกกำลัง
โอ้
ใช่แล้ว
กายใน
โอ
เรามีนายแบบด้วย
ร่มเป็นอย่างไร
นายแบบอีกแล้ว
นายแบบหล่อล่ำเหมือนเดิม
หล่อ
คน
ค่ะ
ล่ำเหมือนเดิม
นี้ อยากรู้ว่าล่ำขนาดไหนเตรียมตัวได้เลยนะเบรกหน้าหวังว่า
หนึ่งในพิธีกรของเรา ใช่แล้ว
แน่นอนครับผม
โอเคบ๊ายบาย
First I was afraid, I was petrified.
GDNA ค่ะ
Never
GDNA ค่ะ GDNA.
But then I spent so many nights thinking how you did me wrong.